รอบนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีอีกรอบนะฮะ
ต้องแนะนำตัวอีกไหมแนะนำตัวไหมต้นคลิปต้นคลิปไง
อีกสักรอบไหมรอบไหม
ไปพี่นัท
วิลเลจโน
สวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ
สวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ
อ่ะเป็นไงบ้างอาทิตย์หน้าจะต้องขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ของค่ายแล้ว
ว้าว
อ่า
เราเป็นสาวต้องต้นของค่ายนะ
มีคำอื่นมากกว่าพร้อมไหม
ว้าว
วันนี้เลย
พร้อมมาก
ไม่พร้อม
อ๋อ
ขึ้นเลย
พร้อมพร้อมครับพร้อม
อาจจะยังวันนี้
อืม
ไม่พวกเราพร้อมแล้วเพราะเราซุ่มซ้อมกันอยู่เยอะอยู่แล้ว
ไรส์ครับผม
ใช่
ใช่หลังจากปีใหม่ได้หยุดพักผ่อนเยอะก็คือแบบแรงซ้อมก็คือเหลือเยอะเต็มที่มากๆใช่อันนี้อะไรอ๋อ
พร้อมมากเลยครับเลยก็แบบตื่นเต้นตื่นเต้นจริงๆ
ยังไม่ได้ถึง ตื่นเต้นตื่นเต้น
ครับผมเพราะว่าเรียกได้ว่าเป็น คอนค่ายที่ คนเยอะมากแล้วก็มีศิลปินแบบเบอร์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับที่จะได้มีโอกาสแบบร่วมงานกับพี่ๆทุกคนเลยพวกเรา
อืม
LYKN เองก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับที่จะได้เจอทุกคนอีกรอบในที่ Impact Arena เมืองทองธานีครับผม
ครับ
ถึงสามวันกันเลยทีเดียวเนาะพวกเรา
แต่ละคนเตรียมตัวยังไงบ้าง
ครับผมก็นอกจากใน part ของ LYKN เองก็คือพัฒนาตัวเองในเรื่องของการเต้นการร้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าไม่รู้ว่าจะมีโชว์พิเศษหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็แบบว่าอยากให้ทุกคนรอติดตามกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลักๆก็คือซ้อมแหละครับแบบว่าทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดให้ทุกคนแบบว่าไม่ผิดหวังที่แบบว่าได้มาเจอ
อ่า
LYKN ที่ Impact อีกรอบหนึ่ง
ครับครับผมใช่ครับ
ตอนตุ้ยซ้อมมี featuring กับใครมาซ้อมซ้อมไปถึงสมมติ
อะไรนะครับ เอ่อถ้าสมมติถ้ามีนี่ว่าเสียดายต้องรอติดตามมันจริงๆเลยใช่ไหมน้องวิลเลียม
เออ
ใช่
อย่างคุณมีน่าจะมีทำโชว์กับใครไหม
ผมมีผมมี featuring ครับ
เฮ้ย
อ่ะ
กับสี่คน LYKN ใช่
จริงปะ
เออ
ใช่อันนี้คนไม่รู้ว่าเราผมต้อง
เออ
featuring กับสี่คน
ใช่
ใช่
อ่า
ใช
ใช่ครับ
่
แล้วรูปที่ลงอ่ะของกีตาร์
อะไรนะ
เออไปกินข้าว
ไม่
กินข้าวกีตาร์ไปกินด้วยเหรอ
กินข้าวกันใช่
ไม่ใช่คือวันนั้นเดินผ่านพอดีสตู
ใช่
แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเจอคนรู้จักก็เดินไปแล้วสะพายกีตาร์สักทีหนึ่งแล้วก็เดินออกแชะหนึ่งแล้วก็ออกไปกินข้าว
เจมีไนน์อะไรเงี้ยเจมีไนน์อ่ะ
ใครนะจำชื่อไม่ได้ เจมเลยนะ
เจมีไนน์
เจมินาย
คนเดียวที่ไม่มีคือณนนท์
ณนนท์
อ่า
เฮิร์ทใช่ไหม
เอออ้าวทำไมจำได้อ่ะ
เอาทานข้าวด้วยกันไงใช่ไหม
ทานข้าวด้วยกันถามชื่อเมื่อกี้เลยอยากรู้ว่าคืออะไร
เออ เออเมนูอะไร
เมนูอะไรอ่ะ
เมนอันนี้ไง
โทโร่ไงอะไรไม่ได้
อะไรไม่ใช่อาหารแมว
กีอะไรนะ
วันนั้นแมวมาด้วยพอดี
เอาแมวมาด้วย
กีตาร์
แมวมาด้วยพอดี
กีตาร์ผัดหมึกอะไรนะไม่มีอะไรนะ
ไม่ไม่มี
ไม่ใช่ไม่ใช่
กีตาร์
ไม่มี
ไม่ใช่
ผัดปลาหมึกด้วยอืม
ไม่มี
เออ
อ่ะยังไงนะ
ซ้อมยังไงมันเราหนักใจยังไง
โอ้ย
เพราะอันนี้มันเป็นคอนเสิร์ตค่ายเปิดค่าย
หนักใจไหมหนักใจครับเพราะว่า เออ
ไม่ไหวแล้ว
เราก็ คือเราอยู่กันห้าคนนะเยอะเนาะ
ใช่ใช่
เรารู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าถ้าแบบต้องไปแบบ collab กับคนอื่นอะไรเงี้ย
อ่าสมมุติจะมี
ใช่สมมติถ้ามีอะไรเงี้ยใช่ก็แบบว่าเราต้องแบบซ้อมยังไงบ้างเราต้อง
เออ เออ
เรียนตรงไหนเพิ่มบ้างอะไรเงี้ยเราต้องไปฟื้นฟูอะไรบ้างบางอย่างเลยใช่
อ๋อ เออเราทำได้เราทำได้ใช่ไหม
ได้ได้อยู่แล้วครับผมใช่อยู่ที่แบบว่าต้องเก่งมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยใช่
ได้เออ อ่าอย่างเลโก้เราคิดว่าคำว่า collab รู้สึกยังไงบ้างคำนี้ดีกว่า
กลัว
กลัวกลัวใครกลัวคำถามหรือกลัวอะไรลูก
เป็น Impact เป็น Impact คำนี้ครับผมรู้สึกว่าการ collab เนี่ยคือต้องบอกก่อนว่า การที่จะมีวงหนึ่งวงได้เนี่ยมันต้องอาศัยการแบบเพ่งเล็งแล้วก็การแบบค้นหาเคมีเยอะมากเลยครับทุกคนก่อนจะมาเป็น
เพลงเล็ง
LYKN ที่แบบเคมีเข้ากันได้รักกันได้ขนาดเนี้ย ยังวะรักกันเนาะรักกันมากขนาดนั้นเนี่ยครับผมคือก็ต้องใช้เวลาพอสมควรเลยกับการที่เราต้องไปหาเคมีกับคนใหม่ๆเนี่ยก็รู้สึกว่าก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันครับผมก็รู้สึกว่าดีมากเลยที่ศิลปินทุกคนใน
เออ
RISER คือมีความตั้งใจแล้วก็มีความเป็นแบบ star quality กันอยู่แล้วเลโก้ก็เลยรู้สึก admire กับสิ่งนี้มากๆเลยครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยที่จะได้ยินคำว่า collaboration ในที่จะเกิดขึ้นใน RISER Concert ครั้งนี้ด้วย
ใช่ ย้อนกลับไปคำว่า collab พี่ถามว่า collab กับใครคนอื่น ที่เหลือยี่สิบเอ็ดคนน่ะ
กลัว
หมายถึงมันตื่นเต้นมาถ้าจะต้องได้ collab สมมติ
ตื่นเต้นครับ
เออเพราะเมื่อกี้คำคำต่อไปเปิดมากไม่รู้เปิดไปไหนกลับมาปิดไม่ได้เลย
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นครับผม
เออ
ครับ
สมมติสมมติสมมติ
พูดเยอะกว่านี้ไม่ได้แล้ว
สมมติถ้าอยากให้เลือกสมมติสมมติเนี่ยสมมติ
ไม่เลือกครับ
ตาเป็นแมวเลยอ่ะตาเป็นแมวเราเลยอ่ะ
กลัวมาก
เออ
ก็ถ้าเลือกได้ก็อยาก อยากจะเวียนไปให้ครบทุกๆคนเลยครับผมใช่โหไม่ได้
โอ้โห ว่างมาก
โอ้โห
ไม่ได้ได้กลับบ้านแล้วแหละ
สามวันไม่พออ้าวพงยังไงบ้างความพร้อม
พวกเรา
ก็พร้อมมากครับก็เหมือนแบบเหมือน เขาเรียกอะไรปลายปลายมกราเรามาแบบเคาะสนิมเล็กน้อยเพราะเราไปแบบว่าไปไปเที่ยวพักผ่อนมาอะไรอย่างนี้ก็เรียกว่า
พี่นัทเกี่ยวอะไรโฮ
ยิ้ม
ฮะ
เกี่ยวอะไร
ไม่ไม่มันมีคนแอบมองผมอยู่
เออ
เอ้ยนั่นแหละครับก็ เรียกว่าเราเราทำอะไรเยอะมากแล้วก็มีมีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนดูอย่างแน่นอนครับผม
เราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆของพี่กงยังไงบ้าง
พี่กง
พี่ฮง
ไม่ใหม่เหรอครับ ไม่ใหม่
พี่ฮงพี่ฮงอะไรใหม่
เอาชุดชุดใหม่ครับ
ๆมันมีอยู่แล้วใส่ชุดซ้ำไม่ได้
หรือหรือเพลงใหม่
อ๋อ
เออเพลงใหม่มีแล้วเดี๋ยวค่อยถามคำถามต่อไปเอาโชว์ก่อน
อ๋อ
โหพูดถึงไม่ได้
สามวัน
โอ้
ด้วยต้องรอ
ต้องต้องรอด้วยเหรอ
ต้องรอด้วย
อยากขายเพลงใหม่เยอะ
โอ้ยกดดันคำถามมากเลยคำถามงงวะเนี่ย
ก็อาจจะมีโชว์ใหม่อาจจะมีแล้วกัน
อ่า
ไม่รู้มีหรือเปล่า
ๆเออ
อ่า
จนใกล้คอนแล้วก็ยังอาจจะมีอยู่ฮะ
อาจจะมีอยู่
ใช่
แต่เราซ้อมไปแล้วเนอะ
ไม่ไม่ได้ซ้อมเลยเลยครับ
เออเออ มีสติ
เราซ้อมปะ
จำไม่ได้
รอดเลยคนกลางรอดแน่นอน
ครับผมก็รอรอดูแล้วกันครับรอดูแล้วกันเพราะว่าก็ตื่นเต้นมากๆเจอคนไม่ซ้ำหน้าเลยครับที่ตึก
เออ เออเออ อ่ะพี่นัทเราไปทำอะไรบ้างคอนเสิร์ตสามวัน
โอ้โหทำหลายอย่างมากเลยครับผม คือเตรียมทั้งเตรียมร่างกายเตรียมโชว์นี่บอกโชว์ใหม่เยอะมากๆอย่างที่ทุกคนบอก
เออ
มี collaboration ที่เยอะมากๆเลย
อ่า
เออ
แล้วไงมันน่าสนใจตรงไหนสำทำไมคนถึงต้องมาดูเรา
เออ
อุ้ยมี collab หนึ่งผมชอบมากแต่พูดไม่ได้ตอนนี้
ยังไงจ๊ะ
เอ้ย
มี collab ด้วย
อุ้ยทิ้ง
กี่คนกี่คนในในโชว์นั้นกี่โอ้ย
อุ้ยเยอะมากจริงๆ RISER มีกี่คนนะ
ยี่สิบหก
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ดไม่รวมเรา
เอาเป็นว่าเกือบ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 
เออ
เก่งเนาะ
ยี่สิบ อาจยี่สิบกว่าเนาะก็
ยี่สิบเอ็ด
ครับ
ยี่สิบเอ็ดอาจจะมีคนที่แบบ ทุกคนแบบไม่ซ้ำหน้ามา collab กันก็น่าติดตามมาก
พ่อเราแกงส้ม
อะไรนะ
แกงส้มหรือเปล่า
อุ๊ย
เขาเขาทิ้งไมค์ไปแล้วฮะ
ไม่แน่นะอันนี้
เอ้ย
อาจจะได้เต้นคุณละคุณกับผมก็ได้อะไร
เออ
พูดไปเรื่อย
ยังอยู่คุณและคุณอีกเหรอ
ชอบเพลงนี้
โอเคโอเคโอเค
เพลงในตำนาน
ตุ้ยโชว์ของพี่นัทเป็นยังไงบ้าง
อุ้ยไม่ได้ว่างเข้าไปดูเลยเนาะ
อ้าว
ผมหนีอยู่เนี่ย
วิลเลียมอยากพูด
อ๋อ
ไม่พูดเหรอ
ไม่ผมไงผมไม่ได้ว่างเข้าไปดูเลย
อ่าแต่ผมมาแอบไปดูให้
อ่า
เรียกว่าคือเด่นมาก
รุ่ยสุด
คือต่อให้คนมันเยอะขนาดไหนศิลปินเนี่ยพี่นัทเด่นแบบ outstanding ของเขาเลย
แน่นอนใช่
เจ้าตัวยังไม่รู้เลยเจ้าตัวอยู่หน้ากิน
รู้ตัวสิวิลเลียม
คือเขาเด่นมากเขาเด่นมากๆครับบอกว่าเหมือนแบบเขาไปเรียนมาเลยอ่านหนังสือทุกวัน เพื่อจะขึ้นเป็น RISER คอนเสิร์ตเนี่ยใช่ครับ
ๆ RISER the first rise เลย
มีการติวด้วยเหรอ
ไปไปดูแบบสเกลเวทีอะไรอย่างเงี้ยว่า
ใช่
มันเป็นยังไง
ต้อง
คำนวณเหรออะไรแค่
เขาเรียนวิศวะด้วยไงครับ
ใช่
มันเลยต้องแบบเอาหมด
นาโนก็ต้องรู้อะไรอย่างเงี้ย
รับเงินสอง job งงมาก
แล้วก็มีเวทีโชว์ที่ผมชอบมาก
โชว์ไหน
ตุ้ยทอล์กโชว์
ตุ้ยทอล์กโชว์
อะไรนะ
โชว์
อ่าเงียบเลย
มีใครปิดให้ไหมตรงเนี้ย
ตอนนี้ตอนนี้เป็นคอนเสิร์ต LYKN นะไม่เป็นคอนเสิร์ต RISER แล้วเนี่ย
ใช่
ไม่มีศิลปินหลายคนมากๆครับน่าสนใจมาก
ใช่
แล้วเราจะได้เห็นเพลงใหม่ที่จะปล่อยภายในอีกห้าวัน
สิบเอ็ดวันที่สิบเอ็ดครับใช่ป่ะใช่ปล่อยแล้ว
สิบสิบสิบ
สิบ
สิบ
อ่ะกี่วัน
สิบวันที่สิบ
วันที่สิบ
อีกไม่กี่วันวันที่สิบเนี่ย
เอาเป็นว่าวันนี้ก็คือเป็นวันที่เราปล่อยว่า เฮ้ย เราจะมีเพลงใหม่ปล่อย ใช่
ชื่อเพลงว่า
เออใช่
No way no way
No way
ชื่อภาษาไทยว่า
No way
โลเลโยเย
โยเยโมเม
โยเยโมเมโลเลโอเอ
อ่ะไม่งั้นไม่ถามว่าชื่อเพลงมาจากไหนพง
ไม่ทัน
ชื่อเพลงภาษาไทยอ่ะ
ผมอยากรู้เหมือนกัน
อ้าว
แต่ว่ามันมีเป็นเป็นท่อนหนึ่งในเพลงแล้วกัน
อ่า
แต่ว่าแต่ว่าฝึกดีๆนะครับ ก็ลิ้นพันได้เพื่อนผมลิ้นพันมาแล้ว
โอ้โห
ทำไมทำไมมันมันร้องเร็วมากหรือว่าคำมันแบบ
มันยากมันยากครับผม
ต้องให้น้องเลโก้ลองทำลองดู
ไม่ต้อง เดี๋ยวก็ถือว่า spoil อีกแล้วก็ไม่พร้อมไม่มีเงินจ่ายค่าปรับแล้วครับผม แต่ว่ารู้สึกว่าด้วยความที่มันเป็น no way เนี่ยแล้วมันจะให้ทุกคนไปลุ้นกันดีกว่าว่ามันจะเกี่ยวอะไรกับโมเม เกี่ยวอะไรกับโลเล เกี่ยวอะไรกับการโยเยอ่า oh my god แค่พูดก็ขนลุกแล้วเนี่ย
หมายถึงคนลุกเพราะว่าคนลุก
collaboration ครับผมกลัว ก็ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับกับเพลงนี้ด้วยปล่อยวันที่
สิบ
สิบกุมภานะครับผม แล้วก็ สิบเอ็ด กุมภาวันเกิดเลโก้นะครับ
อ่า
มีคนเป็นลมค่ะ
อ่ะเอาเอาสุดท้ายเลโก้เป็นไงหลังจากนี้คือเราจะ
อ๋อ acting พูดเล่นพูดเล่นครับผมก็มีการ
อะไร acting อะไร
อย่างภาพ ภาพล่าสุดครับผมก็มีการเข้าตึกไปไปขอขมาผู้ใหญ่ครับผมใช่เพราะว่าเดี๋ยวจะมีแผนไว้ว่าจะเตรียมอุปสมบทครับผมใช่ ก็ฝากทุกคนนะครับ
เออ เออตอนนี้เราเตรียม
เอาโหสิกรรมให้ผมด้วยนะครับ
ตอนนี้เราเตรียมตัวยังไงบ้าง
อะไรนะฮะ เตรียมตัวไงบ้างก็เรียกได้ว่าสิ่งที่ต้องเตรียมแล้วกันนะครับผมก็ทุกวันนี้ก็มีทั้งท่องเนื้อเพลงจากในคอนเสิร์ตแล้วก็ต้องท่องบทสวดมนต์ที่จะต้องเตรียมอุปสมบทด้วย
โอ้โห แล้วโอกาสหน้าเนี่ยโอกาสแบบสมมติว่าเราบวชเสร็จแล้วเราจะมี
ติดใจครับติดใจก็เดี๋ยวจะติดใจแล้วก็จะบวชทุกปีครับผม
อ๋อ ไม่ใช่แบบเราจะแต่งเพลงแบบเกี่ยวกับบทสวดไหม
อืมโอกาสาวันธมิพันเตอะไรมั้ย เออ
อาจจะยัง
แต่ว่า RISER คอนเสิร์ตเนี่ยน่าดูมาก
อ่า
ซึ่งเลโก้ก็จะสวดบทโอกาสะ
ไม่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 
มารับพรกันได้
อ่า
งานปิดครับผม
หลายปิด
งานปิดเหมือนจะปิดตึกเลยตอนนี้ ครับผมก็รู้สึกว่าหลายๆคนน่าจะไปครับผมใช่แต่ว่าก็น่าจะเป็นงานภายในครับผมด้วยความที่ขอความเอ่อไม่อยากรบกวนทางวัดด้วยเพราะเป็นวัดต่างจังหวัดครับผมใช่
อ่ะให้ฝากคอนเสิร์ต RISER อีกทีเพราะว่ามีบัตรออนไลน์
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับกับคอนเสิร์ตแรกของ RISER นะครับ RISER The First Rise นะครับผมวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่มีบัตรนะครับมีซื้อออนไลน์ได้นะครับ live streaming ที่ Thai Ticket Major นะครับก็ฝากทุกคนด้วยเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกเลยนะครับสำหรับพวกเรา RISER นะครับก็อยากให้ทุกคนมากันเยอะๆมีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนดูแน่นอนครับฝากด้วยครับ
สวัสดีคร
ขัอบคุณครับต้องกลางจ้า
บ
ลูกออกด้วย ใช่แล้วลูกก็ไปด้วย ใหญ่มากงงมาก
เด็กๆไล่จากซ้ายไปเลยค่ะไล่จากซ้ายไปนะคะไล่จากซ้ายไปนะคะ
แต่ว่าไม่อยากเงียบเงียบ งานปิด ไม่รู้ปิดวัด
ตาแมวตาแมวอุ้ยตาแมว
กล้องนี้นะคะ กล้องนี้นะหนึ่งสองสาม ค่ะ
กล้องนี้ค่ะ